จักรยานและรถยนต์ใช้ถนนร่วมกันอย่างปลอดภัย เดี๋ยวนี้หลายคนหันมาปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพและเพื่อเดินทางกันมากขึ้น เรามาดูข้อควรระวังเพื่อความปลอดภัยของทุกคนบนท้องถนน เริ่มตั้งแต่เครื่องแต่งกายที่ต้องสวมให้เหมาะสม และสวมหมวกนิรภัยทุกครั้ง จะให้ดีมีกระจกมองหลังสำหรับระวังรถที่ขับตามมา ขี่กลางคืนอย่าลืมติดไฟหน้าและไฟกระพริบให้เห็นชัดเจน การขับขี่ควรชิดขอบทางด้านซ้าย และขับไปทางเดียวกับรถยนต์ ไม่ขี่ย้อนศร หลีกเลี่ยงการขี่บนทางเท้า และปฏิบัติตามกฎจราจร เช่นเดียวกับรถประเภทอื่น เมื่อมีรถจอดอยู่ ควรขี่เป็นแนวตรง อย่างระมัดระวัง ไม่ซิกแซกหลบรถตลอดเวลา และพึงระลึกไว้เสมอว่า รถยนต์มองไม่เห็นเรา เพราะรถยนต์มีจุดบอดที่อาจมองไม่เห็นได้ ส่วนรถยนต์ควรถือหลักการเอื้อเฟื้อผิวถนนให้จักรยาน หรือแชร์รถ โดยขับรถเว้นระยะห่างจากจักรยานอย่างน้อย 1 เมตร หรือประมาณ 1 ใน 3 ของช่องจราจรมาตรฐาน เมื่อต้องการแซงให้เบี่ยงออกทางขวาและขับผ่านไป ไม่ควรขับรถคู่กับจักรยาน ระมัดระวังทุกครั้งที่เปิดประตู ทั้งผู้เปิด และเมื่อขับผ่านรถที่อาจจอดอยู่ ที่สำคัญห้ามแซงซ้าย เพราะการแซงซ้ายทำให้ผู้ขับรถมองไม่เห็นวัตถุที่อาจขวางทางอยู่ รวมทั้งจักรยาน และนี่เป็นสาเหตุของอุบัติเหตุกับจักรยานที่เคยเกิดขึ้นหลายครั้ง สุดท้ายนี้การแบ่งปันถนนกันใช้สำหรับยานพาหนะทุกประเภท คือสิ่งที่ผู้ใช้ถนนพึงระลึกอยู่เสมอ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน